สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของ 108 ปัญหา AutoCAD นะครับ ก็รวบรวมปัญหานะครับที่น้องๆ ติดปัญหาหรือว่า ผู้ใช้งาน AutoCAD ท่านอื่นๆติดปัญหาอยู่นะครับ ก็รวบรวมมาตอบกัน วันนี้จะมาพูดถึงการย้าย Title Block นี่ เอาไปไว้ในหน้ากระดาษ นะครับ จะย้ายมันไปยังไงในหน้ากระดาษเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงกัน แล้วก็ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ถ้าหน่วย ของงานหน่วยที่เขียนเนี่ยมันมีบางท่านบางคนที่ใช้หน่วยเป็นมิลนี่ครับ ใช้หน่วยเป็นมิลจริงนะครับ ในการเขียนไม่ได้ทดสเกลนะ ไม่ได้ไปย่อสเกลไม่ได้ไปปรับที่ ค่า Factory เขา นะ อันนี้คือใช้หน่วยเป็นมิลเลย ส่วนตรงนี้นะครับใช้หน่วยเป็น เมตรนะโอเค สรุปนะ วันนี้จะพามา ดูวิธีการย้าย Title Block ไปที่หน้ากระดาษ และต้องคำนึงถึงอะไรระหว่างงานที่เขียนหน่วยเป็นเมตรกับหน่วยเป็นมิล อ่ะเอาตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเค ก่อนอื่น นะครับ ในคอร์สนะครับในคอร์สหลายๆคอร์สที่จำหน่ายไปเนี่ย นะครับผมจะมี template เก็บค่าเริ่มต้นไว้ให้ นี่นะครับ ซึ่ง template เก็บค่าเริ่มต้นไว้ให้เนี่ยมันจะถูกสร้างเป็นกระดาษ A ต่างๆไว้นะ นี่นะครับ ดังนั้นใครที่สั่งซื้อคอร์สเรียนไปนะครับ ส่วนใหญ่จะมี template ตัวนี้อยู่ในคอร์สเรียน All in One ล่าสุดที่จำหน่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน2020 หรือ 2024 ก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับชื่อว่า template เก็บค่าเริ่มต้นจะอยู่ในบทที่ 1 นะการติดตั้ง template ตัวนี้เข้าไป จะสามารถดึงเอากระดาษออกมาใช้งานได้เลยนะครับ จะสามารถดึงเอากระดาษออกมาใช้งานได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ใครที่เข้ามาชมในวิดีโอตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ template นี้ไปให้ดาวน์โหลดใช้งาน รวมถึงแบบฝึกหัดตัวนี้ และก็แบบฝึกหัดตัวนี้ให้ใช้งาน ดังนั้นมีครบนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกัน แล้วก็ ใครที่ต้องการอยากจะได้นะครับ กด 9 เข้ามาฝากพิมพ์ 9 เข้ามาว่าอยากจะได้ template นะครับ จะเอาไปไว้ให้ดาวน์โหลดนะ โอเค มาดูกันก่อนดูตัวแรก ถ้างานที่เขียนหน่วยเป็นเมตร ผมยกตัวอย่างหน่วยเป็นเมตรก่อนเพราะมีการใช้งานกันเยอะนะครับ หน่วยเป็นเมตรจะย้าย Title Block ขึ้นไปในหน้ากระดาษนะครับ ดูแบบนี้ก่อน นะฮะ อัตราส่วน1ต่อ75 ในแบบแปลนบ้านประมาณนี้นะครับผมควรจะอยู่ใน A ไหน สมมุติว่าผมจะให้อยู่ใน A3 นี่นะ ผมกด A3 กระดาษ A3 ผมเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ปกติแล้วกระดาษมันเป็นแบบนี้ นี่ฮะ เมื่อเราเปิด A3 แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วกด Zoom Extend ในขณะที่มีงานไฟล์เดียวนะ ชิ้นงานตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ฮะ เต็มแบบนี้ครับนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีงานหลายตัวเต็มไปหมดเลยสมมุตินะ นี่นะครับ นี่นะครับ การใช้ Zoom Extend ตรงนี้จะมีปัญหาเพราะว่าอะไร เพราะมันจะซูมเป็นการซูมตัวงานมาหลาย ๆ ตัวก่อน ดังนั้นวิธีง่าย ๆ เลย เอา basic ก่อน คุณเข้ามาในหน้าโมเดลนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มนี้นะครับ Isolate Object อันนี้สอนไปแล้วในบทที่ 2 คลิกที่ Isolate Object คลิกไปที่ Isolate Object คลิกซ้ายคุมเฉพาะตัวงานที่อยากจะให้หลงเหลือไว้ในหน้าโมเดล จากนั้นคลิกขวา แล้วลองกด Zoom Extend จะเหลือเฉพาะไฟล์งานตัวนี้นะครับ จากนั้นคุณมาที่ A3 กด Zoom Extend ครับ นี่คือเต็มจอนะ ฟิตขอบ จากนั้นคุณลองปรับดูว่าถ้าใช้ A3 กับอัตราส่วน1ต่อ75 มันจะได้ไหม กดที่ตรงนี้ครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการตั้งสเกลไปดูในบทที่5เนี่ยฮะ เกือบพอดีเลยนะครับสำหรับ Title Block ตัวนี้นะครับ เกือบพอดีเลย อ่ะโอเค เราจะเลือกใช้ A3 นะครับ A3 ทีนี้จะย้าย Title Block ขึ้นมา จะต้องคำนึงถึงอะไร ย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่ตรงนี้ ผมจะย้าย Title Block ขึ้นมา ผมจะคุม Title Block ที่มีอยู่ทั้งหมด แล้วก็กดกรุ๊ปไว้นะครับ กดกรุ๊ปไว้นะครับ อันเนี้ยตัวงานเนี่ยนี่นะครับ มันเป็นกรุ๊ปหรือยัง ถ้าเป็นกรุ๊ปแล้วลองเปิดดูนี่ก่อน ลองเปิดนะครับสวิตช์จากนั้นคุณคลิกนี่คือกรุ๊ปแล้วนะครับ ที่สำคัญคือต้องดูจุดนี้นะโอเคมันเป็นกรุ๊ปแล้วนะครับ ทีนี้ดีที่สุดนะครับที่คุณจะเลือกใส่รายละเอียดเข้าไปในนี้ให้ครบ รายละเอียดในนี้หมายถึงตัวอักษร โดยการปิดกรุ๊ปครับ คุณอาจจะเขียนตัวอักษร Copy ลงมา แก้ไขจากตรงนี้ให้ครบ แล้วค่อยย้ายนะครับ ดูต่อนะ จากนั้นผมมาที่กระดาษ A3 นี่นะครับ เมื่อตัวนี้มันฟิตขอบอยู่เนี่ย จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ผมย้ายขึ้นมาเลยโดยใช้คำสั่ง change space นะครับ อันนี้สอนไปแล้วในบทที่ 4 หัวข้อท้ายๆเลยนะครับ วิธีการใช้งานคือไปที่ modify แล้วใช้คำสั่ง change space ครับ นี่ จากนั้นเลื่อนเมาส์มา คลิกไปที่กรอบ title block ครับ คลิกขวาครับ title block ตัวนี้จะถูกส่งมาที่ หน้าโมเดลหน้า Layout ซึ่งในหน้าโมเดลจะหายไป อันนี้ถูกต้องนะ จากนั้นเมื่อมาที่นี่นะครับ คุณจะเห็น Title Block อยู่บนนี้แล้ว และวิธีการแก้ไข Title Block ในหน้านี้ คุณสามารถปิดโหมดแสดงผลตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นคุณก็พิมพ์ครับ นี่เลยครับ พิมพ์ หรือจะ Copy ตัว text ต่างๆ เอามาใช้งาน ไว้ตรงไหนแล้วคุณก็พิมพ์ได้นะ โอเค อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ จากนั้นถ้าคุณดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ ถ้าคุณดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ คุณจะเห็นไอ้กรอบสีดำรอบนอกสุดมันคือกรอบ viewport ดังนั้นถ้าคุณขยายงานเป็นอัตราส่วน1ต่อ75 จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณขยายงานใหม่เป็นอัตราส่วน1ต่อ50 จะเป็นแบบนี้ ซึ่งปัญหาคืออะไร ตัวงานมันเลอะไปฝั่งด้านขวามือเลยเห็นไหม มันเข้าไปซ้อนอยู่ใน Title Block วิธีแก้ไข ถ้าต้องการแก้ไขนะ ผมย้อนกลับมาก่อนนะ เป็นอัตราส่วน1ต่อ75 จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณต้องการแก้ไขนะครับ ดับเบิลคลิกข้างนอก คลิกซ้ายข้างนอก 2 ครั้ง คุณเลื่อนเมาส์มาลบกรอบ viewport ครับ ตัวนี้คือ vi1 เขาใช้เป็น layer ไว้ชื่อว่า vi1 นะครับ หรือ viewport 1 นั่นแหละ ผม delete ออกไป เมื่อ delete ออกไปตัวงานจะหายนะครับ สร้าง viewport ใหม่ที่อยู่ในพื้นที่ที่จะโชว์งาน อันดับแรกคุณก็ไปหา viewport นะครับ หรือ vi1 เนี่ย มาเป็นหรือเอามาเป็น layer นะ นี่นะครับ จากนั้นกดไปที่ layout ครับ แล้วเลือก rectangular ครับ ติ๊กตรงขอบนี้ครับ ลากมาที่ตรงนี้ครับ นี่นะฮะ ลากมาที่ตรงนี้ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกข้างใน ลองตั้งเป็นอัตราส่วน1ต่อ75 ครับ ลองตั้งเป็นอัตราส่วน1ต่อ50 ว่ามันล้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ต่อให้มันล้นมันจะไม่เลอะออกไปหลัง Title Block โอเคนะ ไปที่ 75 ครับ ตรงนี้ อ่ะ ดูต่อ ถัดมา ถ้าคุณจะทำการแก้ไขเทคก็ทำได้เหมือนเดิมครับ โดยการ Copy แล้วก็เอาไปวางแล้วก็แก้ไขเสร็จนะครับ จากนั้นส่งไปที่เครื่องปริ้นนะครับ ส่งไปที่เครื่องปริ้น ผมจะไม่พูดถึงปัญหาอื่นๆนะ ผมจะโฟกัสเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ส่งไปที่เครื่องปริ้นนะครับ คุณสามารถไปที่ Home หรือ Ctrl P หรือกดไปที่เครื่องปริ้นก็ได้ เมื่อกดไปมันจะเด้งเตือนขึ้นมาในลักษณะนี้ ให้คุณกด Continue ไปเลยนะครับ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่กระดาษที่ผมตั้ง ผมจะใช้ชื่อว่า DWF6 Port PC3 เพราะมันเป็นเครื่องกลาง มันเป็นเครื่องกลางนะ อันนี้สำคัญนะครับ ดังนั้นคราวนี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องกลางแล้ว ผมจะปริ้นงานจริงๆ ผมจะปริ้นที่เครื่องปริ้นของผมนะครับ Brother นี่ฮะ ผมกดไปนะครับ โปรแกรมก็จะไปหาว่า Brother เนี่ยมันมี A3 ไหมถ้ามีก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ใช้ได้เลย อันดับแรกนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะครับ ให้คุณกด apply นะครับ กด preview ให้แน่ใจว่า area ตรงนี้นะครับ plot area นี่คือ layout นะ คุณกด preview นะครับ โปรแกรมจะ preview งานออกมาลักษณะนี้ เอาละคุณจะเห็นบางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือขอบของกระดาษครับ ขอบของกระดาษเป็นแบบนี้ครับ คุณสามารถคลิกขวา exit ออกไป ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เข้าไปพูดถึงปัญหาอื่น ไม่ว่าจะเป็นการ set center set สมดุลอะไรต่างๆ เพราะเดี๋ยวจะงงกันนะ ผมกด exit ออกไปตรงนี้ก่อน เมื่อกด exit ออกไป คุณจะเห็นนะครับ นี่คือกระดาษนะ มันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ ย้ายได้เลยครับ เอาแบบขั้นตอนง่ายๆก่อนคุมตัวงาน แล้วคุณก็ move ครับนะครับ พอ move เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณดูbalance เอาคุณย้ายเอานี่นะครับลากมาสักประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะอ่ะเอาแบบนี้ ทีนี้ถ้าใครอยากจะย้ายแบบเฮ้ยกำหนดค่า offset เลย ผมมีสอนในบ้านชั้นหนึ่ง บ้านโมเดลอ่ะลิ้นพันกัน บ้านโมเดิร์นชั้นเดียวนะครับ ตอนที่2นะครับ ออกอากาศไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนที่2นะฮะ เข้าไปดูได้ มีการ set offset กระดาษใหม่ อาจจะตรงใจมากกว่านะ อาจจะตรงใจมากกว่า แต่ตรงนี้เอาให้ง่ายให้เคลียร์กันนะครับ จากนั้นมันก็จะออกมาแบบนี้ฮะ คุณดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ได้นะครับ แล้วก็ขยับชิ้นงาน ขอแค่อย่างเดียวอย่าให้ตรงสเกลตรงนี้เปลี่ยนนะ จากนั้นคุณไปที่เครื่องปริ้นใหม่ continue ตอนนี้มันอยู่ที่ Brother ครับ เมื่อคุณ preview ครับนะมันก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นกดคลิกขวาแล้วก็พอร์ตไปได้เลย จบนะ โอเคนะครับ ในกรณีส่งเป็นไฟล์ PDF ล่ะ ใจดีนะครับ เตรียมมาเยอะเลยปล่อยของซะหน่อยนึง เป็นไฟล์ PDF ครับ คุณกดตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมเลือก DWG to PDF ครับ กดไปนะครับ อันนี้มันก็จะมีไซส์โน่นนี่นั่นเข้ามานะครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราปิดออกไปก่อน คุณปิดออกไปก่อน คุณเลือกนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น DWG to PDF จากนั้นกด continue ไม่ใช่สิ กดช่องข้างล่างครับ เลือกช่องข้างล่างครับ กดไปนะครับ แล้วตรงนี้เองเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นไซส์ประมาณนี้ขึ้นมา ไม่เอาครับ ให้คุณใช้ ISO full bleed นะ ISO full bleed นะครับ ครับ ผมเลือกใช้เป็น CR 297คูณ420 นี่นะฮะ แล้วก็กด apply Preview ขอบมันก็จะทำการปรับเหมือนเดิมตามหลักขอบมันจะทำการปรับเหมือนเดิม แต่ถ้าขอบมันไม่ปรับคุณต้องการจะใช้งานแบบนี้นะ คุณคลิกขวา คุณทดลองพอร์ตเลยครับ ทดลองพอร์ตนะฮะ อ่ะ จากนั้นผมก็จะเซฟเลย ผมจะเอาไปเซฟไว้ที่คอร์ส All in One ของผมนะครับ ไม่เอา All in One เอาไว้ในไดดีเลย เอาไว้ในไดดี ผมกดเซฟเลยนะครับ ถ้าคุณทำตามขั้นตอนนี้ มันจะโชว์งานออกมาเป็นแบบนี้ฮะ นี่นะฮะ มันจะโชว์งานออกมาเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือ PDF นะ ขั้นตอนตามนี้นะ แต่ของบางคนที่ไม่ได้ใช้แบบฝึกหัดนี้ มันก็อาจจะมีขอบนะครับ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นคือขอบมันก็จะเหมือนเดิมอะนะครับ ขอบก็จะเหมือนเดิม ดังนั้นคุณก็ต้องขยับเอา อันนี้คือ PDF นะ อันนี้คือ PDF ลองดูขั้นตอนนี้ก่อน ติดปัญหาอะไรฝากคำถามมานะครับ ขออย่างเดียวคือพิมพ์คำถามให้มันรู้เรื่องนะ ขอแค่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วยกัน ผมไม่รู้ทั้งหมดหรอก แต่ว่าจะไปค้นดูให้นะ ประมาณนั้นนะครับอ้าวจุดแรกก่อน งานสำหรับงานหน่วยเป็นเมตรนะครับ งานหน่วยเป็นเมตร ทีนี้มาดูงานหน่วยเป็นมิลมาดูที่ตรงนี้นะ อันนี้คืองานหน่วยเป็นมิลมันชัดเจนเลย ต้องทำยังไงบ้าง งานหน่วยเป็นมิล คุณก็ต้องเอากระดาษ A3 หน่วยเป็นมิลมาครับ นี่ฮะ กระดาษ A3 หน่วยเป็นมิลนะครับ ผมไม่ฉายซ้ำตัวอื่นนะ ถือว่าผ่านนะ กรณีที่มันมีหลายไฟล์หรือไม่มีหลายไฟล์ก็แล้วแต่และ อันนี้ผ่านนะ จากนั้นกด Zoom Extend ขึ้นมาครับ มันจะฟิตขอบแบบนี้ แล้วคุณลองตั้งดูเลย เมื่อคุณใช้หนึ่งนะครับ กระดาษที่ตรงกับหน่วย กระดาษที่ตรงกับหน่วย ผมไม่ได้ใช้ A3 หน่วยเป็นเมตรแล้วนะ ผมใช้ A3 หน่วยเป็นมิลนะฮะ กระดาษที่ตรงกับหน่วย แล้วก็ลองตั้งดูเลยครับ เป็นอัตราส่วน1ต่อ75 มันจะได้เหมือนกันเลย ฟิตขอบเป๊ะ เห็นไหม นี่แหละครับ เงื่อนไขของมันเหมือนเดิม คุณกลับเข้ามาดูที่ตรงนี้ก่อน เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วดูว่ามันอยู่ในกรุ๊ปหรือยังถ้ามันอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร มาที่ A3 หน่วยเป็นมิลครับ คุณก็ไปที่ modify change space คีย์ลัดมีไหมคีย์ลัดมีแต่พิมพ์ยาวมากนะครับ ออกไปปากซอยเลย ยังไม่จบนะครับ เลือกเอาจากตรงนี้ดีกว่า change space นะครับ คลิกตัวนี้ฮะ คลิกขวาครับ เหมือนเดิม หลักการเดิมคือมันก็จะขึ้นมาในนี้จะหายไปเห็นไหมนะครับเอาละพอได้step ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็ลบไปเลย ลบเส้น viewport ด้านนอกนะครับ จากนั้นก็ไปที่เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยให้มันเป็น Viewport นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ Layout ครับ เลือก Rectangular คลิกที่ขอบ คลิกที่นี่ครับ นี่นะฮะ จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ตั้งค่าครับ1ต่อ75ครับ นี่เห็นไหม ปริ้นออกมาไม้สเกลจับดูเลย หลักการอื่นๆ การพอร์ตงาน การทำอะไรต่างๆ ทำตามขั้นตอนใน step ของการพอร์ตงานหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ เอาละทีนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ มีงาน มี Title Block ไม่มี template ไม่มีกระดาษ จะลองสร้างดู เอานะครับ ผมจะเลือกกรณีของหน่วยเป็นเมตรแล้วกันนะ ผมจะเลือกกรณีของหน่วยเป็นเมตรนะครับผมปิดออกไป ผมจะใช้ไฟล์อื่น ปิดออกไปนะแฟบนะครับหน่วยเมตรตัวนี้เปิดขึ้นมาใหม่ ในกรณีหน่วยเป็นเมตร สมมุติว่าไม่มี ลบทิ้งเลย สมมุติให้มันสมจริงหน่อยนะครับ สมมุติให้มันสมจริงนิดนึง delete ออกไป เอาเปิด layout ขึ้นมาไว้ก่อน2 layout ปกติจะเป็นแบบนี้ครับ จะมี layout 1 กับ layout 2 แบบนี้ใช่ไหมนี่นะฮะ มี layout 1 กับ layout 2นะครับ เป็นแบบนี้ โอเค ผมเลือกตั้งที่ layout 2 เลย ผมเลือกที่ layout 2 ตัวนี้ฮะ เมื่อเรามาที่กระดาษ layout 2 นะครับ ขอบเส้นปงเส้นปะมันอาจจะไม่เหมือนผมไม่ต้องไปสนใจครับ เมื่อเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ คุณต้องลบขั้นตอนนี้สำคัญนะ ลบเส้น viewport ออกก่อน ไม่งั้นมัน error แน่ คุณจะหาหน้าสีขาวไม่เจอ หลายคนเจอปัญหานี้ delete ครับ delete ออกไปเลยนะ จากนั้นเลื่อนเมาส์มาครับ คลิกขวา เปลี่ยนชื่อก่อนเลย กลัวลืมนะครับ ผมจะใช้ A3 นะครับ A 3-M นะครับ เพื่อเตือนตัวเองนี่แหละนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็คลิก ไม่ต้องคลิกเบิ้ลนะครับ แล้วก็คลิก คลิกเพื่อออกจากคำสั่งเฉยๆ จากนั้นเลื่อนเมาส์กลับมาครับ คลิกขวา ไปที่ Page Setup Manager ครับ ให้แน่ใจว่าเลือก A3M กด Modify จากนั้นเลือกเครื่องพอร์ตเลย กรณีนี้ผมเลือกเครื่องพอร์ตเลยนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็น A3 นะครับ A3 ผมอยู่ไหน นี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งเป็น 1,000 มิลเท่ากับ1 unit นี่นะครับ จากนั้นกดที่ Property ครับ เลื่อนเมาส์มาที่ Modify Standard Paper Size เพื่อปรับขอบ ปรับขอบอะไร ปรับขอบเส้นปะครับ กรณีที่ใครขอบเส้นปะมันไม่สมดุล ดูนะ A3 ชื่อตรงนี้นะครับ มันต้องตรงกัน คุณสามารถคลิกซ้ายค้างที่หัวข้อด้านบนคุณเลื่อนได้นะ น้องๆดูนะครับ แล้วก็หา A3 ครับ คลิกตัวนี้ให้ตรงกัน กด Modify ครับ ผมใส่ 5 ทุกส่วนเลยนะครับ 5 5 5 แล้วก็ 5 ครับ กด next ครับ กด next ครับ finish ครับ ถ้ากด finish หรือกด next มา แล้วมันบอกว่ามีชื่อซ้ำคุณสามารถพิมพ์ชื่อต่อเข้าไปได้ อาจจะเป็น port PC 1 port 1 port 2แล้วแต่นะ กรณีที่มีปัญหานะ แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็ข้ามมาเลย มาจนถึง step นี้แล้วกดโอเคไป กดโอเคไปครับ พอกดโอเคไปตรงนี้เสร็จนะครับกำหนดรูปแบบการพอร์ตเลย ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปยุ่งมันมากนะ ผมอธิบายไว้ค่อนข้างเยอะแล้ว ผมเลือก ACAD CTB ครับ ถ้าของใครเป็น STB ก็ ACAD STB นั่นแหละนะ จากนั้นกดโอเคครับ กรอบกระดาษของคุณจะต้องสมดุลนะครับ แล้วกด close ออกไปครับ นี่คือ A3 แล้วนะ จากนั้นตั้งนะครับ viewport หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น layer ที่จะทำให้คุณรู้ว่ามันคือ layer อะไร ผมไปที่ Layout เลือก Rectangular ลากเลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ปิด grid ครับ นี่นะ zoom extend ขึ้นมา นี่นะครับผม ตั้งเป็นอัตราส่วน1ต่อ75 เลยฟิตเป๊ะ นี่นะฮะ โอเคไหม ถ้ายังไม่ฟิต คุณดูนิดนึง มันยังติดอะไรบ้างเนี่ยฮะ เห็นไหม ยังติดอะไรขอบ curve อะไรต่างๆ มันยังอยู่ไหม นี่นะ เห็นไหมฮะ ถ้าสมมติว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วนะ คลิกไปตรงนี้นะครับ ไปที่หน้า Home ให้แน่ใจว่าเปิดกรุ๊ปไว้ ไปที่ Modify Change Space ครับ คลิกไปที่ตัวงาน คลิกขวา มันจะย้ายชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหมมันย้ายชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้นะ หลักการเดิมนะ ลบเส้น viewport เส้นไหนคือเส้น viewport ดูนิดนึง ถ้าสมมติว่าคุณดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ นี่ฮะ เส้น viewport มันก็จะโชว์ของมันขึ้นมา นี่ฮะ เส้นตัวนี้ฮะ เส้น viewport ถ้า delete ถูกตัวงานจะหาย แต่ title block จะอยู่ โอเคนะ จากนั้นไปที่ layout นะครับ เลือก rectangular นะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ ปิด grid ครับ อัตราส่วน1ต่อ75 ครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม จากนั้นไปที่เครื่องปริ้นเลยนะครับ กด continue มันตามนี้เลยครับ คุณก็ apply preview เลยครับ นี่นะครับ จะต้องได้ออกมาเป็นแบบนี้ จบนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆน้องๆได้นะครับ ไม่มากก็น้อย เอาเป็นว่าผมจะมีไฟล์ 3 ไฟล์นะ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ขอพิมพ์ 9 เข้ามา ใครที่ต้องการนะครับ 3 ไฟล์เลยมี 1 แบบฝึกหัดการย้าย Title Block แบบมิลลิเมตรกับเมตร แล้วก็เทมเพลตเก็บค่าเริ่มต้นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดการสอนของทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีจำหน่ายนะครับ หรืออยู่ในคอร์สเรียนนี้นะครับ ชื่อคอร์สเรียน All in One การย้ายงานจากโมเดลมาที่หน้ากระดาษ เรียกว่าคำสั่งใช้คำสั่ง change space อยู่ในบทที่ 4 อยู่ในวิดีโอประมาณตอนที่ 5 เข้าไปดูได้นะครับผม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ในนี้มีสอนอะไรบ้างก็จะมีหัวข้อตามนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ มีหัวข้อค่อนข้างเยอะน้องๆเข้าไปดูได้นะครับนะฮะเข้าไปดูในนี้ได้นะฮะเนี่ยนะครับ หัวข้ออะไรบ้างมีเทมเพลตเก็บค่าเริ่มต้นนะครับ บทที่ 5 มีสอนนะครับ บทที่ 2 ก็มีสอนบทที่ 4 นะครับ เห็นไหมฮะ 4.21 คำสั่ง change space นะครับมีนะครับ แล้วก็บทที่ 3 เกี่ยวกับการเขียนนะครับ การเขียนงานนะการสร้างงานอะคำสั่ง แล้วก็บทที่ 1 นี่นะครับ จะมีรายละเอียดตามนี้ ทีนี้ใครสนใจนะครับ หรือใครติดปัญหาการใช้งานนะครับ สอบถามได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 สอบถามก่อนสั่งได้นะครับผม หรือถ้าสั่งกับผมโดยตรงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมลด 20%ทุกคอร์สใน Shopee และก็ Lazada ไม่ได้ลดนะฮะ ผมลดให้สั่งตรงกับผมนะครับID Line A ตัวเล็ก 01092551 หรือใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนผ่าน TeamViewer นะครับ สอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0985098861 นะครับผมประมาณนี้ติดปัญหาอะไรถามได้นะครับ ในวิดีโอตอนต่างๆนะครับ หรือเข้าไปที่ playlist นะเข้าไปที่ playlist 108 ปัญหา AutoCAD ที่ผมทำ playlist ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูได้ว่ามีคำถามมีอะไรที่บางคนเคยถามมาแล้วไหมประมาณนี้นะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีนะครับเทคนิคอื่นๆ ก็จะเอามาให้เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ได้เรียนกันนะครับ ได้คุยกันเนาะโอเค งั้นก็ใครที่รับชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป สวัสดีครับ